สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟังธรรม Podcast นะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เออน่าสนใจมากๆ มาคุยกัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังความสามารถอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เรียกว่า ทศพลญาณ หรือก็คือกำลังแห่งญาณสิบประการของพระตถาคตนะคะ
ทศพลญาณสิบอย่างเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สิบ ประการที่ทำให้พระองค์เอ่อทรงมีความมั่นใจอย่างยิ่งยวด ซึ่งเรื่องนี้มาจากสีหสูตรค่ะ ที่เปรียบการแสดงธรรมของพระองค์ ว่าเหมือนกับเสียงคำรามของราชสีห์หรือที่เราเรียกว่าสีหนาทนั่นเองค่ะ
อ๋อ สีหนาทเสียงราชสีห์คำราม ฟังแล้วรู้สึกถึงพลังความองอาจ แบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เสียงมันจะกึกก้องแสดงถึงความมั่นใจเต็มที่
แล้วอะไรล่ะครับ ที่ทำให้พระพุทธเจ้าทรงมั่นใจได้ขนาดนั้น ถึงขั้นกล้าประกาศสัจธรรม เหมือนราชสีห์คำรามกลางป่าแบบนั้น
คำตอบก็คือกำลังทั้ง สิบ ประการนี้นี่แหละค่ะ เป็นเหมือนขุมพลังความรู้แจ้งภายใน ที่ทำให้พระองค์ทรงสามารถประกาศธรรมได้อย่างสมบูรณ์
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาดูกันทีละข้อเลยดีไหมครับ ว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ เริ่มกันที่กำลังข้อแรกนะคะ ฐานะฐานะญาณ
ฐานะฐานะญาณเอ่อชื่อมันบอกอยู่แล้วหรือเปล่าครับ ว่าเกี่ยวกับฐานะกับอฐานะ
ใช่เลยค่ะ ญาณข้อนี้คือ ปรีชาหยั่งรู้ว่า อะไรคือฐานะ คือสิ่งที่เป็นไปได้ สิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลกัน สอดคล้องกันตามความเป็นจริง แล้วก็รู้อะไรคืออฐานะ คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย ไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะมันขัดกับหลักเหตุผล
พอจะมีตัวอย่างไหมครับ ให้เห็นภาพชัดขึ้น
อืม นึกภาพไม่ง่ายก็ได้ค่ะ อย่างเช่น เรารู้ว่าปลูกเมล็ดมะม่วงเนี่ย ยังไงก็ต้องงอกเป็นต้นมะม่วง ถูกไหมคะ อันนี้คือฐานะ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย
ครับ
แต่ถ้าเราหวังว่า ปลูกเมล็ดมะม่วง แล้วมันจะกลายเป็นต้นกล้วย หรือเอ่อผลมะม่วงจะกลายเป็นทองคำขึ้นมาเฉยๆ อันนี้คืออฐานะค่ะ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้โดยธรรมชาติ
พระองค์ท่านทรงเห็นความเชื่อมโยงของเหตุและผลแบบทะลุปรุโปร่งเลยว่า อะไรเป็นไปได้ อะไรเป็นไปไม่ได้ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนรู้กฎธรรมชาติเรื่องเหตุผลอย่างชัดเจน งั้นข้อที่สองต่อเนื่องกันเลย กรรมวิปากญาณ อันนี้เรื่องกรรมตรงๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กรรมวิปากญาณ คือรู้แจ้งชัดเรื่องกรรม หรือการกระทำ แล้วก็วิบากหรือผลของกรรมนั้นๆ ทรงรู้หมดทั้งในอดีต ปัจจุบัน แล้วก็จะส่งผลไปในอนาคตยังไง แบบว่า ทำแบบนี้เจตนาแบบนี้ ผลจะเป็นแบบไหน รู้ทั้งเหตุทั้งผลตามจริงเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่รู้กว้างๆว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่รู้ลึกไปถึงกลไกเลย
ลึกกว่านั้นมากค่ะ ทรงรู้ความซับซ้อนของการให้ผลกรรม กรรมไหนให้ผลก่อน กรรมไหนให้ผลทีหลัง กรรมชาตินี้ชาติหน้า ชาติต่อต่อไป หรือมีปัจจัยอะไรมาเสริม มาหักล้างกำลังของกรรมนั้นๆ รู้ละเอียดหมดเลยค่ะ
โห แสดงว่าการรู้ข้อนี้ทำให้เข้าใจชีวิตเลย ว่าทำไมคนเราต่างกัน
ถูกต้องค่ะ มันอธิบายความหลากหลายในสังสารวัฏได้ชัดเจนมาก แล้วก็นำไปสู่ข้อต่อไปด้วยค่ะ ข้อที่สาม สัพพัทธคามินีปฏิปทาญาณ
สัพพัทธคามินีปฏิปทา ชื่อยาวจังครับ ข้อนี้เกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
ห้าค่ะ ชื่อยาวนิดนึง ข้อนี้คือ ญาณหยั่งรู้ ปฏิปทา ปฏิปทาก็คือข้อปฏิบัติหรือหนทางนั่นเองค่ะ ทรงรู้ชัดว่าต้องปฏิบัติแบบไหน เดินทางสายไหน ถึงจะนำพาสรรพสัตว์ไปสู่จุดหมายหรือภพภูมิต่างๆได้จริง ไม่ว่าจะเป็นทางไปสู่สุคติ ไปสู่ทุคติ หรือแม้แต่ทางไปนิพพานเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนรู้แผนที่ชีวิตเลยว่าจะไปสวรรค์ ไปนรก หรือไปนิพพานต้องทำยังไง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทรงเห็นชัดเจนว่าหนทางไหนนำไปสู่อะไร ทำให้ทรงชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องแม่นยำให้กับแต่ละคนได้
รู้เหตุผลข้อหนึ่งรู้เรื่องกรรมข้อสองแล้วก็รู้หนทางข้อสามโอ้ สามข้อแรกนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับแล้วข้อต่อไปล่ะครับข้อสี่นานาธาตุญาณ
ข้อนี้เป็นเรื่องการหยั่งรู้ธาตุต่างๆค่ะ คือพระองค์ทรงรู้ชัดว่าโลกและสรรพสิ่งเนี่ยประกอบด้วยธาตุหลากหลายชนิดนะ แต่ละชนิดก็มีลักษณะเฉพาะ มีความแตกต่างกันไปตามความเป็นจริง
คำว่าธาตุในที่นี้ไม่ใช่แค่ดินน้ำลมไฟใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ อาจจะรวมถึงธาตุในความหมายที่กว้างกว่านั้นด้วย อย่างเช่นอายตนะธาตุ พวกจักขุธาตุ ตา โสตธาตุ หู ไปจนถึงมโนธาตุ ใจ หรือธาตุที่เป็นสภาวะธรรมต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นตัวเรา เป็นสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทรงเข้าใจองค์ประกอบพื้นฐานเหล่านี้อย่างลึกซึ้งว่ามันหลากหลายและมีคุณสมบัติยังไง
เหมือนเข้าใจส่วนประกอบย่อยที่สุดของทุกสิ่งทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนน่าทึ่งครับ มาถึงข้อห้านานาธิมุตติกญาณอันนี้เกี่ยวกับความชอบความถนัดของคนหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นานาธิมุตติกญาณ คือปรีชาหยั่งรู้ถึงอธิมุติ หรือก็คืออัธยาศัย ความโน้มเอียง ความเชื่อ ความสนใจ หรือจริตนิสัยที่แตกต่างกันของแต่ละคนแต่ละสัตว์นะคะ
จริงด้วยครับ คนเราไม่เหมือนกันเลยบางคนเน้นศรัทธาบางคนชอบคิดบางคนใจร้อนบางคนใจเย็น พระองค์ทรงรู้ความต่างเหล่านี้หมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทรงรู้ว่าใครมีพื้นฐานมายังไง โน้มเอียงไปทางไหน มีนิสัยสะสมมาแบบไหน ซึ่งความรู้นี้เอ่อสำคัญมากนะคะสำหรับการสอนธรรมะสำคัญยังไงคะ ก็เพราะเมื่อทรงทราบอัธยาศัยที่ต่างกัน ก็จะทรงเลือกวิธีสอนได้เหมาะสม เลือกหัวข้อธรรม หรือใช้คำเปรียบเทียบที่แบบว่า มันตรงใจตรงจริตกับคนนั้นๆทำให้ผู้ฟังเข้าใจง่ายเข้าถึงธรรมะได้ดีขึ้น ไม่ใช่สอนเหมือนกันหมดทุกคน
โอ้เป็นการสอนที่ปรับให้เข้ากับแต่ละคนจริง ๆ เยี่ยมเลยครับ แล้วข้อ หก อินทรียปโรปิริยตญาณ อันนี้ต่อจากข้อเมื่อกี้เลยไหมครับ
เกี่ยงเนื่องกันเลยค่ะ นอกจากจะรู้อัธยาศัย อธิมุตติแล้วเนี่ย ญาณข้อนี้คือการหยั่งรู้ถึงความยิ่งหย่อน แห่งอินทรีย์ของสัตว์และบุคคลอื่นด้วย
อินทรีย์ หมายถึงพลังความสามารถทางใจหรือศักยภาพอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ อินทรีย์ในทางธรรมก็คือพวกพลังทางจิตใจที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของมัน เช่นศรัทธา ความเชื่อมั่น วิริยะ ความเพียร สติความระลึกรู้ สมาธิความตั้งมั่น แล้วก็ปัญญาความเข้าใจ พระองค์ทรงรู้ว่าใครมีอินทรีย์เหล่านี้แก่กล้า หรือยังอ่อนอยู่ ใครพร้อมปฏิบัติระดับไหน
เขาไม่ยากไม่ง่ายเกินไป
ถูกต้องค่ะ ทำให้การสอนมีประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ
พอรู้จริต รู้ความพร้อมของผู้ฟังแล้ว ก็ต้องรู้เรื่องสภาวะจิตลึกๆด้วยสิครับ ถึงจะนำทางถูก ซึ่งน่าจะเกี่ยวกับข้อ เจ็ด ชานาทิสังกิเลสาธิญาณ
ใช่เลยค่ะ ข้อนี้ลงลึกเรื่องสภาวะจิตโดยตรง คือทรงรู้ชัดถึงความเศร้าหมอง สังกิเลส ความผ่องแผ้วโวทาน แล้วก็การเข้าออกหรือสภาวะต่างๆ ของธรรมที่ละเอียดขึ้นไปอีก เช่นฌาน วิโมกข์ สมาธิ สมาบัติ พวกนี้ค่ะ รู้ตามความเป็นจริงหมดเลย
คือรู้กลไกของจิตทุกระดับเลย อะไรดี อะไรไม่ดี อะไรทำให้สงบ อะไรทำให้ฟุ้งซ่าน สภาวะฌานระดับต่างๆ สภาวะหลุดพ้นเป็นยังไง รู้หมด
ทะลุปลุกโปร่งเลยค่ะ รู้เหตุปัจจัยที่ทำให้จิตเป็นไปในสภาวะต่างๆ ทั้งทางดีทางเสื่อม รู้การเข้าสมาธิออกสมาธิ รู้สภาวะจิตที่หลุดพ้นจากกิเลสอย่างละเอียดทำให้ทรงแนะนำการฝึกจิตได้แม่นยำมากๆ
ละเอียดอ่อนมากจริง ๆ ครับ ต่อไปข้อ แปด ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ข้อนี้คนน่าจะคุ้นเคยกันเยอะ การระลึกชาติได้
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่ระลึกได้แบบนิด ๆ หน่อย ๆ หรือเลือนรางนะคะ ญาณข้อนี้คือระลึกถึงภพชาติในอดีต ปุพเพนิวาสได้แบบมากมายนับไม่ถ้วนเลยค่ะ พร้อมรายละเอียดชัดเจนด้วยนะ
ในข้อมูลบอกว่าระลึกได้เป็นแสนชาติเป็นกัปๆเลยเหรอครับ ทั้งช่วงโลกเจริญโลกเสื่อม
ใช่ค่ะ ระลึกได้หมด แล้วไม่ใช่แค่จำได้ว่าเคยเกิดเป็นอะไรนะ แต่ระลึกได้พร้อมทั้งอาการ พร้อมทั้งอุเทศ คือรู้รายละเอียดชัดเป๊ะว่าชาตินั้นๆ ชื่ออะไร ตระกูลไหน หน้าตาผิวพรรณเป็นไง กินอะไร อยู่ยังไง สุขทุกข์แค่ไหน อายุเท่าไหร่ ตายแล้วไปเกิดที่ไหนต่อ ละเอียดเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเลยค่ะ
โห เหมือนดูวิดีโอชีวิตย้อนหลังได้เป็นล้านๆเรื่องเลย ชัดขนาดนั้น ต่อไปข้อ เก้า จุตูปปาตญาณ หรืออีกชื่อทิพจักขุญาณ อันนี้คือตาทิพย์
ใช่ค่ะ ทิพจักขุญาณ ตาทิพย์ที่บริสุทธิ์เหนือตามนุษย์ธรรมดาทำให้ทรงเห็นการจุติคือตาย และอุปปัติคือเกิดของหมู่สัตว์ทั้งหลาย ว่ากำลังไปเกิดที่ไหนภพภูมิไหน
เห็นแล้วรู้ด้วยไหมครับว่าทำไมเขาถึงไปเกิดตรงนั้น
รู้ชัดเลยค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อ สอง กรรมวิปากญาณ ทรงเห็นเลยว่า สัตว์ที่ไปเกิดที่ดี สุคติ สวรรค์เนี่ย ก็เพราะทำกรรมดีไว้ คือประพฤติดีทางกาย วาจาใจ ไม่ดูหมิ่นพระอริยะ มีความเห็นถูกสัมมาทิฏฐิ
ครับ
ส่วนคนที่ไปเกิดในที่ไม่ดี อบายทุคติ นรก ก็เพราะทำกรรมชั่วไว้ ประพฤติไม่ดี กายวาจาใจ ดูหมิ่นท่านผู้ทรงคุณ มีความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิ
ทรงเห็นกฎแห่งกรรมทำงานชัดๆ ผ่านตาทิพย์นี้เลยสินะครับ
เห็นหมดเลย คนดีคนชั่ว สวยไม่สวยรวยจน เป็นไปตามกรรม
ใช่ค่ะ
เห็นวงจรการเวียนว่ายตายเกิดตามความเป็นจริง แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ที่สำคัญที่สุด เป็นยอดของญาณทั้งหมดเลย ข้อ สิบ อาสวัคยญาณ
อาสวะขยญาณ การทำให้อาสวะสิ้นไป อาสวะนี่คือกิเลสที่มันนอนเนื่องในใจเราใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นกิเลสละเอียดที่หมักหมมอยู่ในใจเรามานานแสนนาน เป็นต้นเหตุให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี่แหละค่ะ อาสวัคยญาณก็คือปรีชาหยั่งรู้ในการทำอาสวะเหล่านั้นให้หมดสิ้นไปแบบไม่เหลือเลย
แล้วผลคืออะไรครับ พออาสวะสิ้นไปแล้ว
ผลก็คือการบรรลุเจโตวิมุตติความหลุดพ้นทางจิต และปัญญาวิมุตติความหลุดพ้นด้วยปัญญา ที่ไม่มีอาสวะเหลืออยู่แล้ว เป็นสภาวะนิพพานนั่นเองค่ะ พระองค์ทรงบรรลุถึงสภาวะนี้ได้ด้วยพระปัญญาของพระองค์เอง และทรงรู้แจ้งกระบวนการทั้งหมดด้วย
นี่คือเป้าหมายสูงสุดเลย การดับทุกข์โดยสิ้นเชิง โอ้โห ฟังครบถึง สิบ ข้อแล้ว รู้สึกทึ่งจริง ๆ ครับ ในพระปรีชาสามารถของพระพุทธเจ้ากำลังทั้ง สิบ ประการนี้เองสินะครับ ที่ทำให้พระองค์อ่องอาจมั่นคง ถึงสามารถเปล่งสีหน้าประกาศธรรมได้อย่างไม่หวั่นเกรง
แน่นอนค่ะ เพราะทุกคำสอนของพระองค์ไม่ได้มาจากการคาดเดาหรือคิดเอาเอง แต่มาจากความรู้แจ้งเห็นจริงด้วยพระญาณเหล่านี้เลย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในสีหสูตรเนี่ยก็มีส่วนที่พระองค์ตรัสเตือนไว้ด้วย เกี่ยวกับท่าทีของผู้ที่ได้ฟังธรรมเหล่านี้เหมือนกันค่ะ
เตือนว่ายังไงล่ะครับ
เออเป็นข้อความทำนองว่า หากใครได้ฟังธรรมที่เกิดจากญาณทัศนะอันวิเศษเหล่านี้แล้วเนี่ย กลับไปพูดไปคิดหรือมีความเห็นว่าไอ้เป็นแค่สิ่งที่พระสมณโคดมคิดเอาเองไม่ใช่ความรู้พิเศษอะไร หากคนนั้นยังยึดถือคำพูด ความคิดความเห็นแบบนั้น ไม่ยอมละไม่ยอมเปลี่ยนใจนะ พระองค์ตรัสว่าแน่นอนเลย ผู้นั้นย่อมมีคติคือนรกหรือไม่ก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เหมือนถูกจับไปฝังดินไว้เลย อันนี้คือเนื้อความตามพระสูตรนะคะ เป็นการชี้ให้เห็นผลของเอ่อปฏิเสธ หรือบิดเบือนสัจธรรมที่มาจากพระญาณโดยตรงอะค่ะ
เป็นข้อคิดที่น่าพิจารณามากครับ เรื่องท่าทีที่ถูกต้องต่อพระธรรมคำสอน
สรุปแล้วทศพลญาณทั้ง สิบ ประการนี้ก็คือภาพสะท้อนพระปัญญาอันยิ่งใหญ่ ความรู้แจ้งโลกอย่างสมบูรณ์ และความสามารถที่เหนือธรรมดาของพระตถาคตจริง ๆ เป็นรากฐานที่มั่นคง แข็งแรงให้กับคำสอนทั้งหมดที่ทรงมอบไว้ให้พวกเราค่ะ
พอนึกย้อนไปถึงภาพราชสีห์คำรามตอนแรกก็ยิ่งชัดเลยนะครับ ว่าเสียงนั้นมันไม่ได้ดังแค่ภายนอก แต่มันก้องมาจากกำลังภายใน คือความรู้แจ้งเห็นจริงในทุกสิ่งอย่างสมบูรณ์ด้วยญาณทั้งสิบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ชวนให้เรากลับมาคิดใคร่ครวญนะคะว่า ความรู้แจ้งระดับนี้ การที่พระองค์ทรงค้นพบและชี้ทางนี้ไว้ให้ มีคุณค่ากับชีวิตเรามากแค่ไหน
ใช่เลยครับ ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับ และสำหรับวันนี้ถ้าหากรู้สึกว่าเนื้อหาที่เราคุยกันมีประโยชน์และน่าสนใจ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องฟังธรรม Podcast ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันอีก
วันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการคุยกันครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ